นี่ยังอีกบาทที่นี่ หาตามหลังหัว แม่มันไอ้หัวเพิ่นเป็นจังไดล่ะ
เพิ่งมาถ่ายคลิปไอ้ปลาเสร็จเมื่อกี้เอง แล้วก็
อันคือขี่ไล่แต่ละ
เข้ามา
ฮะเป็นยังไง
ต้องจอดรถไถ แล้วอยู่นิดนึงก็ตำหัวแล้ว
ป้าอย่าลืมไปดูนะอะไร
ฮะ
ดึงประตูรุดเลย ดึงประตูพังเลย
คลิปนี้ไว้ตาย บางอย่างก็ ปากับพาเองเด้อ
ถ่าย
เออข่อยเข้าไปแล้วเบิ่ง
มันสั่งสอบมันลงไงหมอ
เออก็แม่นเราไปเขาพื้นที่เนาะ บัลไลการสร้างไปดึงประตูรถเลยเมื่อกี้นี่ ข่อยก็มาเบิ่งเลยล่ะเออข่อยก็มานับพื้นที่ว่าต้องใส่ ฮะ ประตูจะได้ตู้คอนเทนเนอร์แล้วประตูห้องน้ำ
มันรู้อยู่แล้วมันต้องออกอยู่แล้ว
เออกับฮละ
ไม่คิดว่าจะลุกเนาะ
ข่อยก็ดึงบักแห้งหนึงเนาะลุบปุ๊บ
เขาจะเห็นสื่อมาใส่มาอยู่
เออเต
จะสอนอยู่
นี่แหละบัลไลการสร้างเขาบัลไลการสร้างเขาพื้นที่เป็นยังไง
คนของลงในบ้าน
ฮะ
ไปยัง
เอาเจ้าคือบ่คนของลงพ่อใหญ่น่ะ เอ้ยเบิ่งห้องเบิ่งห้องเบิ่งห้อง ว้าวหรูหรา หรูหราหรูหราโอ้ที่นอน โอ้เพิ่นหรูหราเนาะ พี่น้อง
บอกมันถ่ายเขาไม่เหมือนชาวบ้าน
เบอร์เดี๋ยวใจเย็น โอ้
หมอแต่ว่าใช่
โอ้มีโต๊ะเครื่องแป้งด้วยนะครับผม ต้องเช็ค
ไม่ใช่ต้องพูดไม่
คอยว่าคอยต้อง
ของหมอให้มาเป็น พุ่มไม่น้ำโอ้ยแม่สาวน้อยฝึกใหม่
ต้องฝึกไงเด้ รู้แล้วได้ว่าห้องนี้แม่โอ้เช็คขาเตียง
ห้องน้ำล็อกไม่ได้
โอ้ย
ฮะ
ห้องน้ำล็อกไม่ได้อะไรนะ
เดี๋ยวไอ้ไปบ้านน้ำเดี๋ยวไอ้ไปบ้านน้ำเดี๋ยวไอ้สิยืนเฝ้า เดี๋ยวไอ้สิยืนเฝ้าเด้อ โอ้โอ้เป็นไงโอ้ล็อกบ่ได้
เอาไม่ล็อกเลยเดี๋ยวเรื่องเดียว
เอา
ต้องปิดเลยค่ะต้องปิดเลย
โอ้ ไหน โอ้ยล็อกบ่ได้ตัวนี้ งานซ่อมอีกแล้ว งานซ่อมอีกแล้ว
ห้องน้ำ
มันบ่สุด เอาบัดเวลาปิดแล้วมันคือ โอ้ อ๋อบัดมาซื้อนี่มันโอ้มันต่ำมันต่ำมันตก เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม ประตูมันตก ซื้ออย่างมาอีกแล้ว โอ้ ซื้อใส่ซื้อใส่เห็นเนาะ ข่อยสิมาอยู่แทนเด้อครับผม
อย่างหอมหอม
มันอะไรหอม
เสือเสือเสือไทยยืมยืมกด
บ้านพักตั้งอากาศ บ้านพักตากอากาศ เอาไปต้อนรับญาติพี่น้อง โอ้ UFO ครับ UFO
โอ้
UFO UFO โอ้
มันคือ
ตากินเล็บโอ้ไฟ
ไฟ
โซลาร์เซลล์
นี่ หลักใหญ่ เขียนจาก UFO เลย
จาก UFO อันถ้าหลาแม่บ้านผู้ใดดูแลมาเก็บเด้อ เก็บมาเมียเด้อขอลงไหนซื้อเด้อ อย่าชี้เอ้ย
เอาเก็บเนี่ย
มาเอาเก็บได้อย่าชี้ ขอลงไหนซื้อเด้อ เก็บเอาเด้อ
เที่ยวเที่ยว ใช้ลังค่า
ฮะ
แล้วที่ต้องมีหนึ่งใช้ลังค่า
โอ้อันน้อยของข่อยบอกเงอันน้อยของข่อยเนี่ยนะ เอาไม่แย่นี่พี่เพื่อนเขาเพื่อนนอนเฉยวะนี่แม่ โอ้
โอ้เปลี่ยน เออเป็นยัง
โอ้
ของพี่ก็ได้ของพี่มันเย็นเปิดแอร์แล้วเด้อ
ไปก่อน
นี่มันตลกปกแล้ว ของขั้วนะเขาของขั้ว
ไหน
นี่เหรอ
พวกไหน
ขั้วนี่เด้
โอ้เซ่
โต๊ะทานอาหาร
เออ โต๊ะทานอาหารสีอาจจะบ่เข้าแต่ว่ามันก็มีสีนี่ล่ะหาสีอื่นบ่มี
ก็สวยดีเนี่ยสี
เข้าไหม
สีโอตินเออเขาเรียกสีโอติน
สีชมพูพาสเทล
ชมพูพาสเทล
ทำงานง่ายเก็บง่ายอ่ะ มีน้ำหอมประดับห้อง
เอาเคยนั่งก่อน
น้ำหอม ปรับอากาศในห้องนอน จะได้นอน มีความสุขสบาย
นี่ที่จะทาง
อ๋อ คนเช็ดเท้า
ไหนก็ต้องหามั่ง
ป้าไลฟ์สดต่อก็บอกว่าตกแต่งคฤหาสน์ สงสัยเข้ามาดูหลายพันแน่
ตกแต่งคฤหาสน์
เออ โอ้
โอ้ย มันสุดโทรมหลายเสร็จซะบัดนี้ บอกคนก็ไม่มาเสีย
ไม่ได้ใส่เลย เข้ามาแหละ
แล้วเปลี่ยนผ้าปูเป็นเซตใหม่ได้ไหมพี่แอน สีจะได้ไม่ซ้ำกัน ได้ซักเลย เอาสีนี้มาใส่ดูสิ สวยป่ะ
เปลี่ยนเซตใหม่อีกแล้วพี่น้อง
อ๋อ มีสีใหม่มา
ได้
เป็นสี เป็นสีอะไร เปรี้ยว
เรื่องหยัง
เทา
ปู ปูมา ปู
เอาแม่ แม่บ้าน เฮ็ดแม่ แม่บ้านแม่ วางกล้องเดี๋ยวนี้แม่บ้านน่ะ
ขี้เกียจอยู่ในห้อง ไม่ยังเสียงหลอกไง
ปุ๊ เอาวัด
คือวะ
กินเลย
ถ้าเตียงเรา
จับมากิน
คนเราก็เดินได้ มันก็จะไม่เหยียบเตียง
แม่น แม่น ถูก
ถ้าเตียงเราขยับไปหนึ่งเราก็จะไม่เหยียบ มันเข้าข้างๆ ได้
ขยับมาติล่ะ
นั่นปูตัวนี้บ่
ต้องขยับมานิดนึง
ปูนั่นแหละ แรงเยอะปู ดึงออกก่อน ปูเสร็จค่อยขยับเข้ามา
เอา ดึง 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 เออ ดึง ดึง เออ คอยยืนเบิ่ง
ตรงนี้ ตรงนี้ เส้นนี้
เอาดึง เออ คอยยืนเบิ่ง
เดี๋ยว
เอาดึงมัน
เดี๋ยวเขาจะตกเตียง
ดึง ดึง คอยสิยืนเบิ่ง
พอเขานอนดิ้นไง
ไม่ ปูเสร็จแล้วก็ขยับเข้าเหมือนเดิมไงป้า
โอ้ เฮ้ย จิ้งจก เอามันออกไป
ดึง ดึง คอยสิยืนเบิ่ง
แอบนอนแอบเตียง
เฮ้ย
นี่โอเค นี่โอเค เฮ้ย ตั้งหลายตัว เฮ้ย หางงอกใหม่ ไม่น่าเลย ขี้มันเยอะ
ทำยังไงเนาะ
ฮ้อน โอ้ ปวดโพ ขับรถก็ตำเสา
มันด้านไม่มีสองตัว มันมีสอง
ข้างหน้าหรือข้างหลัง
พอเราปิดกล้องแล้วเราค่อยเอาขนมมาล่อมัน
งวดที่แล้วออกแล้วข้างหลัง 59 95
โอน
เออ
จิ้งจก เกือบตำกระจก ไม่มีขน
คุณ
ไปอย่างนี้
คุณเนี่ยเรื่องจิ้งจกเนี่ย
ไอ้หน้าจิ้งจก
สีนี้สวย
เนี่ย
เรื่องจิ้งจกกับสองผัวเมียอะไรคุ้นๆ อยู่นะ
นะครับผม เจ้าขนของมาเต็มคันรถ
คนก่อน นั่งก่อน
ขนของมาเต็มคันรถ ตกแต่งคฤหาสน์พูดแล้ว
เออ
เออ คนเขาสิลังเขามาเบิ่ง ตัวเขาเจ้าไปซะ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ